เด็กน้อยตัวนิด ตัวนิดตัวนิดตัวน้อยเด็กดีไม่มีด่างพร้อยเด็กน้อยงามน้ำใจ ไม่คบพาลเสเพล ไม่เกเรใครๆรู้จักเคารพผู้ใหญ่ จิตใจงดงามเด็กน้อยตัวนิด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 ตัวน้อยเด็กดีไม่มีด่างพร้อยเด็กน้อยไม่วู่วาม เป็นเพชรดีที่มีค่า เกิดในดงสลัม มีจิตใจเลิศล้ำมีความกตัญญู เด็กน้อยเจ้าจนยากลำบากเจ้าก็สู้ ความริเริ่มเรียนรู้เป็นครูสอนใจ เด็กน้อยตัวนิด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 ตัวน้อยเด็กดีไม่มีด่างพร้อยเด็กน้อยงามน้ำใจ โดนผู้คนรังแก เจ้าก็ให้อภัย คนพวกนั้นใจร้ายทำให้ชีวิตเปื้อนฝุ่น เด็กน้อยตัวนิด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 ตัวน้อยเด็กดีไม่มีด่างพร้อยเด็กน้อยไม่วู่วาม เป็นเพชรดีที่มีค่า เกิดในดงสลัม มีจิตใจเลิศล้ำมีความกตัญญู เด็กน้อยเจ้าจนยากลำบากเจ้าก็สู้ ความริเริ่มเรียนรู้เป็นครูสอนใจ เด็กน้อยตัวนิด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 ตัวน้อยเด็กดีไม่มีด่างพร้อยเด็กน้อยงามน้ำใจ โดนผู้คนรังแก เจ้าก็ให้อภัย คนพวกนั้นใจร้ายทำให้ชีวิตเปื้อนฝุ่นคนพวกนั้นใจร้ายทำให้ชีวิตเปื้อนฝุ่น ไม่ต้องไม่ต้อง คุณพ่อเหรอคะ
พ่อมึงเหรอโง่
คุณประสงค์ล่ะคะ อยากจะเชิญมาทานข้าวที่บ้านนะคะ คุณด้วยแล้วก็คุณพ่อแล้วก็เปียกด้วยนะคะ
ผม ผมไม่ว่างครับ
ตัวนิดตัวนิดตัวน้อย เด็กดีไม่มีด่างพร้อย เด็กน้อย